สวัสดีจ้า อยู่กับ Subaru Forester และร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสายสามนะคะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันจ้า ให้ดูมุมกว้างกันก่อนเลยนะคะ ติดตั้งแล้วสวยงามมากๆเลย หน้ากากชุดปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อนะคะ control พวงมาลัยใช้งานได้กล้องถอยเดิมใช้งานได้ตามปกตินะคะ โดยสเปคที่คุณลูกค้าเขาเลือกนะคะ จะเป็นตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะคะ ซี พี ยู แปด core หนึ่งจุดหก ค่ะ ใช้งานได้ลื่นไหลภาพสวยงามคมชัด ความจุเยอะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะหน่วงนะคะ อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ด Android Auto Apple CarPlay ของที่ร้านใช้ได้ทุกสเปคทุกราคาอยู่แล้วนะคะ จะเสียบสายไร้สายก็ได้จ้ะ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ Bluetooth ใช้งานได้หมดนะคะ สั่งงานผ่าน control ไลน์ก็ยังตอบสนองได้ดีนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บ เช่นเดียวกัน แบ่งสองหน้าจอได้ทุกสเปคทุกราคากันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าอยากให้ตอบสนองดีๆแบบนี้ก็เลือกจอที่มัน ซี พี ยู สูงๆนะจ๊ะ ในขณะแบ่งสองหน้าจอก็ยัง ตอบสนองได้ดีนะคะ เปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนสถานที่ต่างๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ ถ้าเราเลือกจอที่ ซี พี ยู สูงไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ย ไฟท่วมขนาดนั้นน่ะไอ้รอดมาได้ไงวะ
ที่ร้านเนี่ยนอกจากจอ Android ที่ขายดีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็การันตีว่าคัดแต่ของดีมีคุณภาพงานติดตั้งไม่แพ้ใคร ก็จะมีสินค้าอีกหลากหลายเลยนะคะ กล้องบันทึก ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะคะ ชุดกันขโมย ชุดแต่งรถนะคะ สินค้าอีกเพียบ หาอะไรกันอยู่ก็ทักทายมาสอบถามกันได้นะจ๊ะ ส่วนจอ Android เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคานะคะ แค่ตัวเริ่มต้นของที่ร้านก็ได้ ซี พี ยู แปด core หนึ่งจุดสาม หน้าจอ คิว แอล อี ดี รองรับ CarPlay แล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันไหนเป็นวิทยุเดิมๆ ไม่มีจอไม่มีกล้องถอยมาก็มีโปรโมชั่นแถมฟรีกล้องถอยนะคะ ส่วนรุ่นไหนที่มีกล้องถอยมาแล้วเนี่ยก็จะแถมเป็นพวกปลั๊กตรงรุ่นต่างๆที่ไม่ต้องดัดแปลงนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
ไปให้แทน
ครูชื่อสุพัฒน์นะครับ เป็นครูสอนดนตรีครับ
ส่วนราคาจะมีบวกเพิ่มกรณีที่รถบางรุ่น อ่า ตัวหน้ากากเนี่ยต้องใช้กล่องแคนบัสเพิ่มและมีราคาที่สูงเป็นพิเศษนะคะ ทางร้านก็ต้องขออนุญาตบวกเพิ่มนะคะ เป็นกรณีไป
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
รับประกันให้หนึ่งปีนะคะ ทั้งตัวจอแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆที่แถมให้ไปนะคะ
ครูชื่อสุพัฒน์นะครับ
หน้าร้านมีจอให้ได้ลอง test ด้วยนะคะ ว่า ซี พี ยู แปด core หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก สองจุดศูนย์ อะไรเงี้ย มันแตกต่างกันยังไงจริงหรือเปล่า ที่บอกว่าแรมรอมเท่ากันแต่ ซี พี ยู คนละสเปคก็ใช้งานได้ดีไม่เท่ากันนะคะ มาลอง test ดูได้เลย นะคะ ปุ๊บปั๊บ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 นะคะ ดูเอานะคะ กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้ อย่าเพิ่งบอกว่าจอแอนดรอยใช้งานไม่ดีลองติดสเปคดีๆไปใช้ดูก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้ามาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ลูกค้าสำหรับจอแอนดรอยมันก็เล่นเหมือนกันทุกรุ่นอยู่แล้วเนาะบอกตลอด ไปแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะร้านเปิดทุกวันนะจ๊ะใกล้ปีใหม่แล้วอยากได้อะไรติดรถก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวก็สอบถามกันเข้ามาได้จ้าสวัสดีคร
ที่เห็นว่าทอประกายดังดวงดาว ที่แท้มันคือความลวงจากดวงัไฟ
บ
แผ่นฟ้าในเมืองแห่งฝันยิ่งย้ำในฉันยิ่งเหงาจากใจ โอ้โอ้ อยากพบดวงดาวจริงๆที่เต็มฟ้า